สวัสดีครับ RayongKoi FISH FARM ครับ วันนี้ผมทำคลิป เตรียมย้ายบ่อของเด็กๆนะครับ เด็กๆในนี้นะครับอยู่บ่อ กักกันโรคบ่อนู้นนะครับ4ตัวนะครับ แล้วก็จะมี2ตัวที่ช้อนขึ้นมาจากบ่อเลี้ยงปกติอยู่แล้วนะครับ เราจะทำการทดลองข้าวปลา ซึ่งเป็นเวอร์ชั่น2นะครับของ RYK นะครับในไตรมาสที่3นะครับ ข้าวปลาที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้เป็นไตรมาสที่3นะครับ ซึ่งผมก็ นอกจากทางห้องแลบเขาได้ทำการ ดูแลเรื่องของสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะครับ ในการที่ ทำให้กลมกล่อมนะครับ ซึ่ง ข้าวปลาจะกลมกล่อมและ ได้ผลลัพธ์ที่เป็นที่น่าพึงพอใจมากที่สุดคือ โดยส่วนตัวผมแล้วคือสนามจริงนะครับ คือสนามจริงของผมก็คือเวทีตรงนี้นะครับบ่อปลาคาร์ฟขนาดกลางย่อมๆนะครับ คือประมาณ30 ตันนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็น RYK Original นะครับ ตัวนี้จะเป็น Original นะครับ ตัวนี้นะครับ Original 1 2 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ตัวเวอร์ชัน2นะครับ ซึ่งเป็นไตรมาส3ไตรมาส2ไตรมาส1นะครับ คือเราจะทำถึงไตรมาสที่4นะครับ เหมือนกับตัว Original นะครับ ก็ถ้าผมได้ดูแลและเลี้ยงปลาหลากหลายสายพันธุ์ที่ระยองโค่ยแล้วเมื่อมีความประทับใจนะครับ ผมก็จะ เริ่มแบ่งปันเพื่อนๆได้ใช้กันนะครับ สุขภาพปลานะครับ เช่นเดิมนะครับต้องมาเป็นเบอร์หนึ่งของเรานะครับ โครงสร้างที่สมดุลในรอบนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องของแอสตาแซนทีนเรื่องของสไปรูมิน่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ความมุ่งหวังความคาดหวังนะครับ ในส่วนของในการนำปลาหลักเข้าที่ระยองโค่ยนะครับ เราอยากให้เขาได้กินข้าวปลานะครับ ในส่วนของ ที่สามารถดูแลเรื่องของบริหารเรื่องของ สีสันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความแดงที่ สว่างนะครับ หนาลึกนะครับ ในขณะที่ความต้องการสูงสุดอีกอย่างหนึ่งของเราคือ ระยองโค่ยเราเน้นเรื่องของผิวพรรณมาเป็นอันดับต้นๆนะครับ เพราะนั้นแล้วกรณีที่คุณจะแดงสว่างสวยงามขึ้นมา เราก็ต้องยอมรับในเรื่องของผิวพรรณได้ด้วยนะครับ ในส่วนของผิวที่เป็นผิวขาวเนี่ย ก็จะต้อง ไม่เหลืองนะครับ ผลกระทบจะต้องมีน้อยที่สุดนะครับ จะพยายามทำออกมาให้ลงตัวและกลมกล่อมที่สุดในเรื่องของข้าวปลานะครับ นอกจากกินอิ่มแล้วอร่อยแล้ว กลิ่นที่หอมกลุ่น แล้ว คุณภาพนะครับ เรื่องของคุณภาพสำคัญมากนะครับ เพราะนั้นแล้วเราเน้นที่สุขภาพปลาเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็คุณภาพของปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างที่จะต้องสมดุลนะครับ คุณภาพสีคุณภาพผิวที่จะต้องได้ รวมไปถึงเรื่องของ สุขภาพระยะยาวนะครับ สุขภาพสำคัญมากๆนะครับผมจะขออนุญาต เอาออกซิเจนออกนิดนึงนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆ นอกจากปลาที่อยู่ในนี้แล้วเนี่ยที่จะได้กินอาหารในไตรมาสที่3เนี่ยก็จะมีในส่วนของชิโร่อีกนะครับ ซึ่งพื้นฐานของชิโร่ก็ คล้ายคลึงกับเจ้าตันโจโชวานะครับ ก็คือเราต้องการให้ แดงที่มีความกลมกล่อมนะครับ ก็คือแดงสว่างนะครับ แดงให้มีความสว่าง แล้วก็ผิวเนี่ยจะต้องไม่เสียด้วยนะครับ เพราะนั้นแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ ย้อนแย้งกันนิดนึง แต่พยายามที่จะทำให้กลมกล่อมที่สุดนะครับ ให้เป็นที่ประทับใจ ในส่วนของปลาคาร์ฟที่เรารักนะครับ รวมถึงเจ้าของปลาทุกๆท่านนะครับ ปลาที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มีหลากหลายไซส์นะครับ รวมถึงที่อยู่ในบ่อนะครับ ในนี้ เจ้าโคกุนะครับ ตัวใหญ่นี้จากซาไกนะครับ ขนาดน่าจะเฉียด70แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนเจ้า คาราชิตัวนี้นะครับ เป็นคาราชิจากมารุโดะนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 65-66 เซนได้นะครับ ส่วนโคกุตัวนี้ครับจากโมโมทาโร่นะครับโมโมทาโร่ ขนาดตอนนี้น่าจะประมาณ 60 เซนนะครับ ประมาณ 60 เซน อ่าง กลมใบนี้นะครับ มีขนาด 1 เมตรนะครับเพื่อนๆแล้วก็โคกุลายเลื้อยตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ 48 เซนได้นะครับ ประมาณ 48 เซนนะครับ ตัวนี้ก็ซาไกนะครับ ตัวนี้โชวาไดนิชินะครับ เดี๋ยวเรามาดู เรื่องของคุณภาพของอาหารในล็อตนี้กันนะครับ ตันโจโชวาถ้าจะไม่ผิดน่าจะอีซ่านะครับ ตันโจโชวา แล้วก็ โชวาตัวนี้เป็นโชวาที่รอดำอยู่นะครับ รอดำอยู่ที่ปากที่หน้าผมมั่นใจว่าน่าจะวิ่งนะครับ โชวาตัวนี้น่าจะมารูจูนะครับ น่าจะมารูจู คือเราพยายามที่จะเน้นเรื่องของ ปลาหลักที่จะเข้า RAYONG KOI FISH FARM นะครับ ในฤดูกาลนี้เนี่ย เพื่อรองรับทั้งในเรื่องของข้าวปลานะครับ เราจะพยายามนำเข้าปลาหลักที่มีคุณภาพนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ ทำการนำไป เลี้ยงดูแลเนี่ยได้ประทับใจทั้ง คุณภาพของปลาเองก็ดีนะครับ รวมไปถึง คุณภาพของข้าวปลาเองก็ดีนะครับ เพราะนั้นแล้วเราพยายามที่จะตั้งใจทำในสิ่งที่เรา ภูมิใจมั่นใจ แล้วก็ก่อนที่จะเผยแพร่สู่เพื่อนๆ ก่อนที่จะแบ่งปันกันไปใช้นะครับ ข้าวปลา RYK ในเวอร์ชั่นที่2นะครับ ทำคลิปดีๆมาบอกข่าวนะครับ เล่าเรื่องให้กับเพื่อนๆได้ ฟังได้ติดตามกันนะครับ ระยองโค่ยเรามีความมุ่งมั่นในการที่จะเดินทางในก้าวที่2ต่อไปอย่างมั่นคงนะครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟทุกๆท่านครับ ขอบพระคุณครับ